ชาธิปไตย
พวกข้าเพิ่งจบการศึกษา ล้นด้วยปัญญาและอุดมการณ์ไฟแห่งเสรีชนกำลังโชติช่วงชัชวาลเพื่อจุดแสงสว่างท่ามกลางความมืดมน
พวกข้าที่มาวันนี้เพราะเห็นเป็นโอกาสดีที่ครบรอบ 80 ปีแห่งสำนักโดมพิทักษ์ธรรม เราจึงมาชื่นชมวิชาการและเก็บเกี่ยวความรู้ปรึกษาหารือสนทนาถึงแนวทางที่จะนำพายุทธภพพ้นวิกฤต
มันจะดีได้ก็อยู่ที่คนใช้ ถ้าเราได้คนชั่วเลวบ้าอำนาจมาปกครองฉะไหนเลยระบบที่ดีมันจะเดินต่อไปได้
แต่ข้าว่าเพราะประชาชนไม่เคยค้นพบทางออกของปัญหาด้วยตนเอง
อย่างไรหรือ
ผู้มีอำนาจมัก พวกเจ้ากลับทำตัวเป็นปลาเน่าสร้างความย่อยยับไปทั้งเพลง
ใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจากันอย่าเพิ่งตัดสินสิทธิ์น้องเหล่านี้เพียงแค่สิ่งที่พวกท่านเห็นเลย
นี่พวกอาเจกอาอึ้มเป็นใครกันครับ
โอ้โหเนี่ย เยอะ
มาให้เรานักศึกษามีความตื่นตัวทางการเมืองสนใจเรื่องสังคมเสียสละตนมุ่งช่วยเหลือประชาชน
และยิ่งไปกว่านั้นเราต้องให้การศึกษากับประชาชนให้เขามีความรู้เรื่องสิทธิ์ของตนและมีความกล้าหาญเพื่อรวมตัวเคลื่อนไหวเรียกร้องสิทธิ์อันพึงมีพึงได้
แล้วของขึ้นแล้วอ้าวพวกเรานักศึกษา ปัญญาชนทั้งหลายเอ๋ย จงตื่นขึ้นจากความฝันอันสวยงาม
ลุกขึ้นมา
ออกมาพบความจริงออกมาเรียนรู้ออกมาต่อสู้เพื่อมวลชน
กลายเป็นลุงกำนันขวัญใจแม่ยกน้อยใหญ่ เช็คไอ้พวกซ่าผ้า
หน่อยแน่กล้าว่าไอดอลคนดีรักชาติของข้าหรือหนังข้าวเน่า หนังแท็บเล็ตก๊อก หนังล็อกหวย ช้าก่อนช้าก่อน ว่าแต่งวดหน้าเลขอะไรดีนะครับ อ๋อ เฮ้ย ก่อนอื่นข้าขอแนะนำตัวสักนิดข้าระวะท่านทั้งหลาย อันตัวข้าฝ่ายต่อต้านมุ่งกำราบก๊กมารมาหลายหนหวังฝากชื่อให้คนถือเป็นวีรชน ที่ข้ามพ้นเกียรติยศและเงินตรา
ส่วนตัวข้าประกาศชัยชนะมา
ครั้งแต่ก็ยังไม่ชนะสักทีหนา งัดมาหมดสิ้นภูมิรู้ภูมิปัญญา ขอมีชัยสักคราข้าไม่ยอม
ปัญญาชน ผู้รักชาติและสถาบัน ผู้ที่เข้าใจในประชาธิปไตย คือกลุ่มบุคคลที่ควรให้ความสำคัญ การบริหารยุทธภพต้องใช้ความรู้ จะไม่มีใครยอมใครเลยใช่ไหม ใช่ พวกข้าจะไม่มีวันยอม คืนความสุขให้กับประชาชน